ครับ ขายอะไรครับ
ขายกล้วยปิ้งค่ะ
อืม
กล้วยปิ้งโบราณค่ะ
ขายยังไงครับนะ
ชุดละ20 บาทค่ะ
ชุดละ20ขายมานานยังแม่
ขาย10 กว่าปีแล้วค่ะ
10 กว่าปีแล้ว
ปั่นจักรยานขายเรื่อยๆ
อืมครับ แล้วช่วงนี้เป็นไงครับ
ก็ช่วงนี้ก็เศรษฐกิจไม่ดีก็ต้องวนเรื่อยๆเมื่อก่อนอยู่หน้าเซเว่น
ครับ
ประจำค่ะ
ก็พอได้แต่ตอนนี้ต้องเล่
ก็พอได้ค่ะ ต้องเละค่ะแต่มันปืดหน่อย <laughs> ช่วงนี้
เออครับ มันมีน้ำจิ้มไหมครับ
ช่วงไอ้เนี่ยนี่ช่วงเทศกาลกฐินอะไรเนี่ยเขาก็จะเหมาไปอยู่
อืม
ต้องขายง่ายขายคล่องเดี๋ยวนี้ ก็ไม่ค่อยมีตังค์กันเนาะเศรษฐกิจไม่ดีก็ต้องวนหา
อืม ขายของช่วงนี้ก็ยากหน่อย
ใช่ค่ะปืดหน่อย
อ๋อครับ
เอาลาดเลยเนาะค่ะเนาะ
ครับ ก็จะมาหนีบ
ค่ะ
เป็นอะไรมั่งครับป้า
เป็นน้ำตาลกับกะทิเฉยๆค่ะ
อะไรนะครับ
ใช้น้ำตาลกับกะทิเฉยๆนี่แหละค่ะ
น้ำตาลกับกะทิใส่เกลือนิดนึงไหม
ใช่ค่ะใส่เกลือด้วย
อืม เทคนิคการปิ้งกล้วยให้อร่อยนี้ต้องทำไงป้า
ต้องย่างใจเย็นๆให้ไฟอ่อนๆให้มันสุกถึงข้างในแล้วมันจะ อร่อยค่ะ
อืม
ออกหวานอร่อย
เราคัดกล้วยไหมครับ
คัดค่ะคัดเอาลูกใหญ่ๆ
เน้นกล้วยแบบไหนถึงจะอร่อย
เน้นกล้วยเปลือกออกเปลือกเหลืองๆค่ะ
อืมเขาเรียกว่ากล้วยหาม
ค่ะจะไปฝ่ายสุกมันจะออกหวานค่ะ
อืม ครับ
ถ้าห้าม
ครับ แสงมันอยากมืดนิดนึง ครับ พอก็พอได้ช่วงนี้มีโรงทานมีอะไรมาติดต่อมาไปช่วย
อย่างนี้เดี๋ยวนี้ก็วันธรรมดามันก็ต้องขี่รถตลอดตลอดอยู่อย่างเงี้ย
ครับ ขายถึงกี่โมงแม่
ก็แล้วแต่บางวันก็5 โมงบางวันก็เที่ยง
อ๋อก็ประมาณครึ่งวัน
แล้วตอนไหนก็ ใช่ค่ะ
ก็ใช้เวลาไม่นาน
ใช่ค่ะออกมาก็เช้าก็2 โมงค่ะ
อืมออกบ้าน2 โมงถึงเที่ยงก็ได้วันละ500-600
จ้ะ
ก็พอเลี้ยงครอบครัวได้เนาะช่วงนี้ครับ
ครอบครัวก็มีหลานคนเดียวแม่เขาก็ไปทำงาน
อ
แฟนืก็ตายแล้วสู้ชีวิตคนเดียวอ่ะ
ม สู่ชีวิตเลี้ยงหลาน
เลี้ยงหลาน
แม่เขาไปทำงานที่ไหนครับ
พ่อแม่เขาไปทำงานก็ชนค่ะ
อืมเราก็อยู่บ้านกับหลานช่วงนี้หลานไปเรียนนะ
ค่ะ
อายุเท่าไหร่หลานนะ
เรียนป.6 ปีนี้ค่ะ
อ๋อครับ
ปีหน้าก็เป็นมัธยม
ครับ
ไงเนาะเราก็มีแรง
อืม
<laughs>
หาได้อยู่อันเนี้ย
ใช่ค่ะ
อ๋อต้องราดกับน้ำจิ้ม
ใช่ค่ะ
ป้า
หั่นเป็นชิ้นๆแล้วค่ะให้ไปฉีกเลย
มันมีนะจะมาหนีบ
ค่ะ
มัน
ไม่ต้องเปลืองกันเหนื่อยตอนไหนก็ยืม
ทำงานเรารอเงินคนเฒ่าก็ไม่ไหว
คนเฒ่าก็ได้เลยก็ได้600 600กับแป๊บเดียวไม่มีกินก็ต้องยืมเขาก่อน
ครับ อ๋อนี่คือทุบแล้วใส่น้ำจิ้มครับ
ค่ะอร่อยไหมคะ
หอม ก็ใครผ่านไปผ่านมาบำเหน็จณรงค์นะก็มาแวะซื้อแวะอุดหนุนคุณป้านะครับ ก็จะปั่นรถขายอยู่เส้นหน้าอำเภอ
อยู่หน้าเซเว่นนะคะประจำ
ครับแล้วก็หน้าเซเว่นอร่อยครับ คุณยาย ที่ขายอยู่บำเหน็จณรงค์แล้วก็วันนี้แวะมาอุดหนุนนิดนึงครับใครที่ผ่านไปผ่านมาก็มาซื้อมาชิมได้ ต้องทำไงป้า
ต้องย่างใจเย็นๆให้ไฟอ่อนๆให้มันสุกถึงข้างในแล้วมันจะ อร่อยค่ะ